โกหกแต่ละครั้งนะ เราอยู่แล้วนะว่า มีเรามาเป็นผู้รับผลประโยชน์เนี่ย มีเราอยากให้มันเป็นอย่างไร เราก็พูดไปอย่างนั้น แต่มีเราอยู่แล้วนะ เห็นว่า อวิชชาเนี่ยทำงานอยู่ตลอดในทุกคำพูดในทุกกิริยาจิต นะ เราอยากได้อะไร มันก็อยากได้นะ เราอยากจะผลักอะไรออก มันก็ผลักออกเนี่ย มีเราขึ้นมาเนี่ย กิเลสมันก็ค่อยๆแพรมมาทีละเล็กละน้อยเหมือนกัน เรื่องของวาจาเองเนี่ยดูเหมือนจะเล็กน้อย แต่ว่าสะท้อนเข้าไปในจิตเหมือนกันว่า จิตใจนั้นเนี่ยกิเลสได้ครอบงำไปมากขนาดไหน แต่ใครถูกกิเลสได้ครอบงำไปมาก ไหลไปตามกิเลสมากเนี่ย เดี๋ยวแสดงออกมาแน่ๆล่ะ โกหกก็ดีนะ พูดจาเพ้อเจ้อก็ดี พูดจาส่อเสียดก็ดี พูดคำหยาบก็ดีเนี่ย มีเราอยู่แล้วนะ ถ้ามันปราศจากเราเนี่ย มันไม่รู้จะพูดอันนี้ไปเพื่อใคร นะ ต้องสะท้อนดูให้ดีๆนะ เรื่องของจิตใจเนี่ยละเอียดอ่อนมากเลย